ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี นะเมื่อกี้อ่าเมื่อวานนี่ลงคลิปไปนะครับพี่น้องนะก็มีคำถามถามเข้ามานะครับสำหรับอ่าประเก็นนะครับผมได้บอกไปนะครับว่าประเก็นฝาสูบที่เขาพ่นสีมานะครับเราไม่จำเป็นต้องทากาวเพราะว่าเนื้อฟิล์มของสีมันเข้าไปทดแทนกาวได้อยู่แล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแต่ทีนี้ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเม้นเขาถามเข้ามานะครับว่าถ้าเป็นประเก็นแบบนี้เราเอาสีสเปรย์ธรรมดาพ่นได้บ่ว่าสั้นผมไม่อยากทากาวคำตอบก็คือสามารถพ่นได้นะครับเอาสีสเปรย์ธรรมดาเฮานี่แหละครับพ่นอาจจะพ่นสองรอบสามรอบแล้วแต่ความสะดวกของพี่น้อง เอฟ ซี นะพ่นให้มันแห้งแล้วค่อยไปทำการประกอบหรือ หรือใครนะครับมีงบประมาณนะครับก็ไปซื้อสเปรย์กาวนะครับสเปรย์กาวมันจะมีสเปรย์กาวทองแดงสเปรย์กาวอลูมิเนียมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี พ่นลงไปนะครับแล้วก็ไปทำการประกอบนะครับแต่ว่าป๋องหนึ่งมันกับแพงคือว่าน่ะล่ะถ้างบน้อยก็เป็นสีสเปรย์ธรรมดาถ้าให้ดีขึ้นมาอีกหน่อยก็สเปรย์ทนความร้อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หรือเอาเป็นสเปรย์อันนั้นก็ได้เด้อพี่น้องสเปรย์รองพื้นกันสนิมนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับมันจะทนความร้อนได้ดีด้วยนะครับสามารถพ่นได้แทนกาวเลยนะครับ